นั่นเขา
หืม
อ๋อ
อ้าวบรูซคุณนั่นเอง
ผมรู้โทษครับผมต้องรับสายนี้
คุณบรูซหยุดสักคืนหนึ่งก็พอจะยอมรับได้นะคุยกับใครก็ได้เรื่องกีฬานะ บางทีคุณคลายอาจจะแค่เพลิดเพลินกับงานฉลองก็ได้อย่างน้อยก็ปีหนึ่ง
เธออาจมาดูลาดเราอ่ะ
คืนนี้นายแค่ตรวจตรานี่ เสียงเหมือนออกนอกลู่นอก
แหมฉันแปลกใจจริงๆเลย
คุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรใหม่ไหม แล้วเจอกัน เร็วๆนี้
เบนทนายดูอยู่ เงินอยู่นี่แล้ว อย่าทำร้ายเด็ก
แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย
เขาอยู่ไหน ต้องการ
แคทวูแมน
แคทวูแมน
ใช้เวลานาน
เกิดอะไรขึ้น
อัลเฟรด แบทแมนบาดเจ็บ เจ็บหนักเลย
ดรเอลเลียตแนะนำว่าอย่างต่ำคุณต้องพักผ่อนอีกสองอาทิตย์
อืม
พยายามเลี่ยงการกระแทกที่
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อยากรู้ว่าทำไม ผมต้องคุยกับเบน
เรื่องอะไร
ผมเชื่อว่าเขาทำงานให้พอยชั่นไอวี่
เกิดอะไรขึ้นไม่ได้วางยาเหรอ
อยู่ห่างๆผมจะช่วยจับเขา
นายฟังนะ ไอวี่ควบคุมฉันเธอให้ฉันขโมยเงินของนาย
แคท อย่าก่อเรื่องอีก
คุณตามล่าไอวี่ฉันเอาด้วย
ก็ได้งั้นเราทำงานร่วมกันที่อยู่อะไร ให้ข้อมูลผมผมจัดการไอวี่เอง
มนุษย์เหล็กพิทักษ์บลัดโมบิล
ว่าแต่คุณยังอยู่เหรอคุณไม่มีสัมภาษณ์หรอกเหรอ
บรูซมาเร็วจังเลย
เราเคยเจอกันแล้วนี่
ใช่
อะไรที่ผมพอจะบอกกับคุณได้บ้างไหม
ผมชอบทำงานหลายอย่าง
มีบางอย่างบอกผมว่าที่คนอย่างคุณมามันมากกว่าการขอสัมภาษณ์
โอ้ โอ้ยคุณมาได้ทำไมเหรอ
ผมต้องการรายชื่อส่งมอบยิ่งผมได้ข้อมูลเร็วคุณก็ได้กลับไปนอนเร็ว
นี่ไง
ได้ที่ต้องการแล้ว
ผมเคยช่วยพวกคุณจากไซบอร์กซูเปอร์แมนนะ
ฉันกลับมาแล้ว
แน่ใจเหรอ ที่รัก ฆ่ามันซะ อืม หาพวกมัน ฆ่าซะ
ได้เลย
เขาเร็วพอคุณก็รู้
อุโมงค์นี่เป็นของเล็กซ์คอปช่วยเราถ่วงเวลา
แต่นี่ซุปเปอร์แมนนะ
ลึกๆเขาเป็นคนดี
เครื่องประดับเลย จะไปละ
คุณเกือบจะฆ่าลูอิส
แบทแมน
เขาบังคับให้ใช้แคทวูแมนขโมยค่าไถ่เบน เขาไม่ได้ออกแรงสักเท่าไหร่
เขาชื่ออะไร
ฮัช จริงนะเขาเรียก
พอได้แล้ว ผมจะพาเธอไป
เออ
คิดว่าคุณหมดธุระแล้วล่ะ
คุณไม่ควรโยนลูอิสลงมาจากหลังคา
ชักจะดีวันดีคืนแล้วสิ
อะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้คือคือ
เขาอยู่ไหนฮอสให้คุณทำแบบนี้ นายเป็นใคร
คนที่จะทำลายชีวิตนายที่จะวิ่งวนไปมาขณะที่ฉันฆ่าเพื่อนนายคนแล้วคนเล่าอีกไม่ช้าหรอกแบทแมนอีกไม่ช้า
ผมรู้นี่บ้านคุณเซลีนา ผมรู้นานแล้ว
คุณไม่ได้ทำไม
อยากให้ไปจากนี่ ไม่ว่าเขาเป็นใครเขานำหน้าผมหนึ่งก้าวเสมอถึงเวลาแล้ว
เละไปหมดเลยนะ ดูจากความเละเทะนี่แล้วนะมันตามหาอะไรเลย ดูไม่เข้าท่าเลยนะ
ไม่อยู่แล้ว เราไปอาร์คแฮมไหม
สนุกเขาล่ะ
เด็กกับแบทแมนเป็นยังไงบ้างล่ะ
เจ็ดหนึ่งชาลีรายงานมีคนงัดแงะเข้าประตูสุสานก็อตแธม
แคทวูแมน ทางนี้ แต่ทำไมใคร
ไนท์วิง
จงเผชิญกับความกลัว
เยอะ ฮะ
อยู่นิ่งๆ
พาผมไปที่รถที ในที่สุดก็รู้เรื่องสักทีนะ ผมชักจะ มันชัดเจนอยู่ตรงหน้าฉันมาตลอด ฉันต้องการตัวตนใหม่โอ้คนสวย
คุณบ้าจริงๆเลย พยายามฆ่านายวิงและฆ่าฉันคุณกลับเสียใจที่เขาตายเหรอ
ถ้ามีใครที่ช่วยได้ ผมต้องลอง
แล้วคุณจะตายเพราะมันคุณก็รู้ใช่ไหมจะทำให้ดีขึ้นไหม ฉันนี่โง่สุดๆเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากมายเพื่อคุณ เพื่อเรา
เซลีนา ผม
ลาก่อนบรูซ